สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงหรือวิรัตปิ่นทองนะครับมาอยู่ที่แปลงนาของผมเองนะครับที่อำเภอสองพี่น้องตำบลบางตะเถนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงนาแปลงนี้นะครับใช้จัดมินเบอร์ยี่สิบนะครับเดี๋ยวข้าวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวกันเลย นี่นะครับจัดมินเบอร์ยี่สิบนะครับแปลงนาแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับ ในอดีตเคยมีปัญหานะครับดินโซนนี้นะครับเนี่ย ธงขาวๆนู่นเลยนะครับ ลงมาเนี่ย ครึ่งครึ่งเส้นนะครับคือนายี่สิบไร่ ได้ข้าวไปแค่ห้าตันนะครับ ตอนนี้ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกบวกฮอร์โมนน้ำกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับใช้ซ้ำมาสามรอบนะครับ ดูนะครับรอบนี้ เขียวอุดมสมบูรณ์เลยเนี่ยดูครับแต่กอนะครับข้าววันนี้เพิ่งจะได้ ยี่สิบสามวันวันนี้นะครับ นี่ครับข้าวยี่สิบสามวันนะครับยามเช้าเช้าน้ำค้าง ยังเกาะใบอยู่เลยนะครับ งามอุดมสมบูรณ์มากเลยใส่ใบหยกแร่ธาตุภูเขาไฟไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนน้ำนาโนเอนไซม์ไปสองรอบแล้วนี่ดูความสมบูรณ์ครับ เห็นไหมครับ เขียวแตกกอนะครับ เนี่ยขึ้นสม่ำเสมอเลย ไม่มีโรคไม่มีแมลงเลยนี่ดูความเขียวความงามนะครับนี่คือการใช้ซ้ำๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้กลับมาใช้อินทรีย์ชีวภาพกันนะครับใช้ในรอบแรกอาจจะดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวดีดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้ซ้ำๆแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ข้าวดีดไม่เห็นหญ้าไม่มี สิ่งเจือปนไม่มีนะครับอันนี้ ดูได้เลยนะครับข้าวเขียวข้าวงามเลยนะครับ ไม่มีวัชพืชและข้าวดีดให้เห็นเลยสักต้นเดียว คือการใช้ซ้ำๆนะครับปรับปรุงโครงสร้างดิน ชำระล้างสารพิษสารเคมีในดินนะครับ เนี่ยดูเลยเทนเดอร์กิ่งทองใบหยกของเรานะครับ รอบนี้ผมไม่ได้หมักเทนเดอร์นะครับเพราะ ผมหมักมาแล้วสามรอบรอบนี้น้ำท่วม อินทรีย์วัตถุต้องมาตกค้างในดิน แล้วก็สาเหตุที่ผมไม่หมักนะครับคือนาแปลงนี้ข้าวดีดไม่มี หมดไปแล้วหญ้าก็ลดลงเหลือน้อยแล้วนะครับ ฉีดคุมเลนรอบเดียวนะครับนี่ดู ฉีดคุมเลนไปรอบเดียว เดี๋ยวรอบเก็บเกี่ยวรอบนี้นะครับผมถึงจะใช้เทนเดอร์หมักนะครับเพราะเรามีตอซังฟางข้าวแล้วก็อาจจะมีข้าว ติดมาจากรถเกี่ยวนะครับเราก็ต้องทำการย่อยไปอย่าให้มันเพิ่มนะครับ นี่คือการ ตัดวงจรข้าวดีดและหญ้านะครับ เนี่ยดูได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีปัญหา สนใจปรึกษานะครับทุกขั้นตอนการผลิตเรื่องดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มข้าวดีดเยอะวัชพืชเยอะ ทำยังไงถึงจะให้เห็นผลแบบนาแปลงผมแปลงนี้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด สี่ แปด เก้า สาม เจ็ด สาม นะครับ โทรมาได้เลยลุงตี๋ตะวันแดงพร้อมให้คำปรึกษาและลงพื้นที่ ดูตลอดทุกขั้นตอนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูทุกขั้นตอนเลยจนกว่าจะประสบผลสำเร็จนะครับ เราช่วยกันครับเราเกษตรกรเหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ